สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อ้อมจะพามาชิมนะคะ ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่เขากำลัง ตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ก็ไม่กล้าที่จะถ่าย บุคคลทั่วไปนะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ อยู่ตรงนี้นะ ด้านหลังก็เต็ม มีหลายร้านนะคะ นั่งอยู่เรียงรายกันเลยนะคะ อ้อมก็จะพาทุกคนมาชิมนะ มาชิมมา มาชิมขนมที่นี่แล้วก็เอ่อ อาจจะสั่งพิซซ่ามาสัก สักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้หิวมากมายนะคะ แต่ว่า เวลาก็เป็นบ่าย บ่ายหนึ่งโมงบ่ายสองโมงแล้วเนาะก็ก็ต้องหาอะไรรองท้องนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอเขายังไม่มานะคะ เดี๋ยวถ้ามาแล้วเราไปชิมกันค่ะ ตอนนี้พิซซ่าของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ <laughs> นานๆจะกินทีนะคะ พิซซ่านะ คิดฮอดตำบักหุ่งบ้านเฮาเด้เนาะมา อืม โอเคอยู่นะคะ เอ้ากระเด็น <laughs> ขอโทษขอโทษ โอเคอยู่นะคะ อัน ส่วนสีไทยคลิปไทยหยังเนาะ อันชีสก็เลยเย็นก่อนนะคะเนาะ อืม อืม เนี่ยค่ะ ข้างนั้นจะเป็น เป็นเครปเป็นเครปช็อกโกแลตนะคะสำหรับอ่าผู้ชายนะ อืม
Ποιος είναι το, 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 το πιάτο; For you.
อืมถาดนี้ก็ถาดใหญ่เหมือนกันนะคะ มีกี่ชิ้นนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ตัดออกมาแล้วได้แปดชิ้นนะคะ หิว หิวค่ะ หิว เวลาหิวมาอะไรก็กินไปก่อน <laughs> ก็อร่อยของเขาอยู่ค่ะ
Ναι, δεν μιλάω το Μην το βγάζεις αυτό. Τράβα το έτσι και να βγει πετσέτα.
ถ่ายแต่ตัวเองดีกว่านะ เดี๋ยวไปโดนคนอื่นเยอะ
Τι κάνεις μα.
แป้งพิซซ่าเขาทำเอง
Το το
Ναι.
Κοίτα το μέσα στο, μέσα στο σοκολάτα.
อืม เอา เอาชิ้นนี้ดีกว่า ชีสเยอะดี อืม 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 เริ่มเย็นแล้ว ม อ่า ชีสเขาจะ ก็จะไม่ค่อยยืด อืม
Ναι.
อืม อืม
Κάπως θέλω.
ยังคิดถึงส้มตำอยู่ อืม อ้อมมาเที่ยว อ่า อีกฝั่งของหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ อ่า ในภูเขานะ อืม แต่สิ่งอำนวยความสะดวกมี มีเยอะ มีโรงพยาบาลด้วยนะคะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย อืม
Μήπως τελειώσει να φάω αυτό, θα φάω κι εγώ ένα πίτσα.
Όχι, όχι, όχι σαν
Hi.
เด็กเขาก็เล่นอยู่ตรงนี้เนาะ เด็กก็เยอะ เอา ตกใจมา อืม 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 ใกล้จะหมดแล้ว หิวมาก หิวมาก เอาลืม ลืมให้เพื่อนๆมาหามาค่ะ ทุกคนมากินพิซซ่ากันค่ะ พิซซ่า แป้งก็ทำเองนะคะ อืม เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ เพราะว่า เป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ คนเยอะแยะนะคะ ด้านหลัง
Πίνε εσύ, ξέρω.
Ωραία, αυτά, αυτά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.
Σου λέω άμα αρχίσει και αυτό το τώρα. Θα φας ένα κομμάτι. Έτσι.
Μπορεί.
มากินพิซซ่านอกบ้าน <laughs> อืม ตอนนี้หน้าก็จะกลมๆแล้วนะคะ กินเยอะ อืม
Είναι τόσο από τη
อืม
Προσέχει αυτό.
มีปัญหากับการถ่ายทำคลิปนะคะ เพราะว่ามีเสียงเด็กเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีเด็ก ที่เขาร้องไห้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอุปสรรคกับการทำคลิปของยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะ เดี๋ยวอ้อมก็ พาเพื่อนๆมาชิม มากินต่อนะคะ น่าน่าอร่อยน่าอร่อย อร่อยอยู่ค่ะ อร่อยอยู่เด้อจ้านะ เดี๋ยวอ้อมขอ อ่าขอตัวลาไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่สะดวกกับการทำคลิปต่อนะคะ เด็กๆก็เยอะแยะมากมายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ลากันไปด้วย พิซซ่า พิซซ่าแซ่บแซ่บ <laughs> พิซซ่าแซ่บแซ่บพิซซ่าหนาส้มตำคือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพอๆกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับออมออมคนอีสานเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า